กล่าวฝ่ายพระมุนีเลอสีเล็กสำเร็จวิชาทำสเต็กจากอเมริกา
โอ้อร่อย
มีลูกศิษย์และเลือกก็มากมายทั้งหญิงทั้งชายและลึกก็มากหน้า
ครับ
สำเร็จนิติที่ธรรมศาสตร์ไปจบการตลาดนวที่จุฬา
ผู้เรียนสูง
ทำปริญญาโทที่อังกฤษแต่ไปเปิดออฟฟิศอยู่ที่อาร์เจนตินา
แน่
ทายอะไรแล้วผมก็ทายได้ ดูสิยายแล้วยังเป็นเมียตา
แม่น
ทายอะไรแล้วผมก็ทายรู้ดูสิปู่ยังเป็นผัวย่า
โอ้แม่น
มีตัวเมืองก็ต้องมีจังหวัดถ้ามีตลาดแล้วก็ต้องมีแม่ค้า มีนักร้องต้องมีนักดนตรีถ้ามีไออีแล้วก็ต้องมีอามา
โอ้แม่น
มีตุ่มแล้วก็ต้องมีคันถ้ามีตัวฉันต้องมีสุพรรณษาแน่
แน่
ทำไมวะ
ไม่ได้ดูไซส์ตัวเองมั้งอะ
ชอบหุ่นนั่นนะสิ
เอา
มานั่งกันละที่นี่ขอบคุณน้องพี่และคุณนายนะ มากับรายการตะลุยตลาดตลก ไม่ใช่โกหก ป้า
ดีป้าเขาชอบดู
ลงไม่ได้อะสิ มีทั้งจเลยนอุปถัมภ์รายการขอบคุณท่าน ป้า
อ้าว เอ๊ะป้าอีกแล้ว
แล้วอรุณอมรินทร์ไปนั่งไปกิน นานา
แวะมานานแล้ว
ก่อนลา
อ้าว
แล้วยังมีตลกอีกหลายคณะ มาชมกันนะจ๊ะ
ยุ่งอยู่กับป้าหน้าอาเนี่ยเหรอ
ง่วนอยู่ในแฟมิลี่นี่แหละ
อ๋อ
สบายใจดี เอากระไดมาพาดให้ลงหน่อยวะ
ช่วยเหลือตัวเองอะ
ยังไงกัน